อืม ขุด นั่นไงผมว่าแล้ว ดินแบบนี้ หางใหญ่แน่นอน แต่มันจะมีกี่อันเนี่ย อุ้ยใหญ่ได้ไงวะ หางมันครับ ปะโทษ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  ใหญ่แต่ใหญ่ว่าครับ อุ้ย โอ้กำไม่รอบเลยครับ อือหือ อุ้ย อุ้ย อือหือ มันใหญ่ครับ โอ้โห เป็นกิโลมั้งครับนี่ อุ้ย ใหญ่จริงๆครับ